คลองกิ่วโมเดล อาณาจักรรีไซเคิลขยะของกลุ่มทุนจีน บนพื้นที่ 88 ไร่ ที่ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ที่นี่ได้ฉายภาพวงจรธุรกิจรีไซเคิลขยะของทุนจีนอย่างชัดเจน ในรอบ 10 ปีจะเห็นได้ว่าสภาพที่ดินจุดนี้เปลี่ยนแปลงไป
เราเห็นกองเนี่ยกองเถ้าถ่านหินนั่นเลยครับ นี่น่าจะกอง PCB แล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยปูไปด้วย ถ่านหินเลยฮะ โซนนี้ยังเห็นเป็นเส้นทางถนนภายในอาคารภายในโรงงานแล้วก็ยังมีป่าแต่ขอบถนนก็เป็นกองวัสดุอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้มาปี02ก็ถือว่าเต็มพิกัดเลย มีโรงงานฝั่งหลงจีเพิ่มแล้วก็มีการ กองวัสดุเพิ่ม อันนี้น่าจะเป็น พวก PCB นะครับ ที่เอาเข้ามาในพื้นที่หลงจีแล้วก็ข้างล่างเนี่ย ฟันธงเลยว่ามีแสลงแน่นอนเพราะผมเห็นแล้ว
เมื่อลงพื้นที่จริง เราพบกากอุตสาหกรรม แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ และเศษซากขยะจากการเผาหลอมจำนวนมาก
ที่นี่มีใบอนุญาตประกอบกิจการแบบ พลาสติกรีไซเคิลพลาสติกเนาะทีนี้วัตถุดิบที่จะเข้ามาได้ ในถ้าเขาได้รับถ้าเขาแจ้งประกอบการแล้ว วัตถุดิบที่เอามาได้ก็คือวัตถุดิบที่เป็นพลาสติก แต่เมื่อเข้าไปในโรงงานแล้วค่ะเข้าไปในพื้นที่เนาะในพื้นที่โกดังอะไรแล้วแต่เนี่ยพบว่าเป็นพวกทองแดงใช่ไหมคะ เป็นพวกโลหะ ความหลากหลายของโลหะ ในลักษณะของโลหะที่มาจากการบดย่อยอิเล็กทรอนิกส์ นะคะดังนั้นก็คือถึงแม้ว่าคุณจะทำถูกหมดละแต่วัตถุดิบที่อยู่ภายในไม่ตรงกับใบอนุญาต
ทุนจีน สร้างโรงงานรีไซเคิลขยะใกล้ที่ตั้งของชุมชน และบนพื้นที่ดินเกษตรกรรมได้อย่างไร ย้อนกลับไปในปี 2559 มีคำสั่งคสช.ฉบับที่ 4/2559 ให้มีการยกเว้นการบังคับใช้ผังเมือง กับโรงงานคัดแยกวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว โรงงานบำบัดน้ำเสีย เตาเผาขยะ และโรงงานนำเข้าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ไม่ใช้แล้ว
คือที่ผ่านมาเขาใช้อย่างนี้คือว่าโรงงานพวกนี้นี่เขาก็จะใช้ตัวแทนคือคนไทยนะไปขออนุญาตตั้งโรงงาน นะตั้งโรงงานคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรงงานประเภท 53ก็คือหลอมหล่อบดอัดพวกพลาสติกใช่ไหมแล้วก็ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย แล้วก็ใช้คำสั่งคสช.คือไม่ต้องมีผังเมืองนะไม่ต้องมีผังเมืองก็ตั้งตรงไหนก็ได้แล้วก็จะใช้ตัวแทนของบริษัทคนไทยเนี่ยนะก็คือไปรับฟังความเห็นประชาชนก็มีการจัดตั้งนะครับแล้วติดประกาศซึ่งพอออกอนุญาตแล้วเนี่ยก็สามารถตั้งได้ขณะเดียวกันในกากอุตสาหกรรมเนี่ยที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาทางท่าเรือแหลมฉบัง นะครับก็คือขนมาจากประเทศจีนมาส่วนใหญ่จะเป็นพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์นะเข้ามาแล้วสำแดงเท็จนะสำแดงเป็นเศษพลาสติกบ้างสำแดงเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้างแต่ว่าไอ้ตู้ต่อๆไปเนี่ยมันกลายเป็นกากอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีรถมารับไป
เมื่อดูผู้ถือหุ้นในใบบริคณห์สนธิพบว่า3บริษัทมีรายชื่อกรรมการคนไทยและคนจีนคล้ายกันเช่นบริษัทไทยฟุงมีกรรมการที่ชื่อว่านายยาเผิงมาและรายชื่อคนไทยอีก2คนซึ่งตรงกับรายชื่อกรรมการคนไทยในบริษัทอี้ฟงแต่มีผู้ถือหุ้นใหญ่คือนายหม่าผ่าเผิง ขณะที่บริษัทชุนฟงฮงมีกรรมการเป็นคนจีนทั้งหมด3คนถือหุ้น 100% มีนายยาเผิงมาถือหุ้นมากที่สุดแต่ว่าเลขหนังสือเดินทางของนายยาเผิงมาไปตรงกับนายหมาผาเผิงซึ่งเป็นกรรมการของบริษัทอี้ฟง ขณะที่เลขหนังสือเดินทางของนายหยาเผิงมาในบริษัทชุนฟงฮงและบริษัทไทยฟุงนั้นไม่ตรงกัน จากข้อมูลการจดทะเบียนบริษัทชุนฟุงฮงซึ่งมีรายชื่อกรรมการคนจีนถือหุ้น 100% นั้นสามารถถือหุ้นได้อย่างไร ตามพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2542 ระบุไว้ว่าประเภทธุรกิจห้ามชาวต่างชาติกระทำหรือจัดทำจะต้องขออนุญาตตามบัญชีแนบท้าย 1-3 เจ้าหน้าที่กรมธุรกิจการค้าให้ข้อมูลว่าหากเป็นธุรกิจประเภทการผลิตซึ่งโรงหลอมขยะรีไซเคิลอยู่ในประเภทนี้สามารถจดจัดตั้งนิติบุคคลได้ชาวต่างชาติสามารถเลือกถือหุ้นได้ 100% เป็นสถานะธุรกิจต่างด้าวสามารถประกอบกิจการได้เลยโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าจำนวนบริษัทการถือหุ้นจะต้องมีเท่าไหร่ซึ่งจะต้องนำใบนิติบุคคลนั้นไปขออนุญาตสร้างโรงงานกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมต่อไป ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปยังกรมโรงงานอุตสาหกรรมถึงการให้ใบอนุญาตและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยส่งหนังสือไปวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับอนุญาตให้สัมภาษณ์และให้ข้อมูลใดๆ ทีมข่าวทำการตรวจสอบเองพบว่าบริษัทในกลุ่มคลองกิ่วโมเดลมีทั้งหมด 3 บริษัทขอใบอนุญาตโม่บดย่อยในปี 2566 รวม 4 ฉบับและขอใบอนุญาตทำเม็ดพลาสติกคัดแยกวัสดุและผลิตเม็ดพลาสติกทำให้สงสัยว่าทำไมต้องขอใบอนุญาตประเภทกิจการที่คล้ายคลึงกันหลายใบ
โดยส่วนใหญ่นะคะถ้าหนึ่งบริษัทเนี่ยคุณจะขอใบอนุญาตประกอบกิจการหลายใบก็ได้แต่ไม่น่าจะประกอบกิจการประเภทเดียวกัน นะคะแต่เราพบว่าหนึ่งบริษัทที่เนี่ยค่ะมีใบอนุญาตบดย่อยนะคะแล้วก็หล่อหลอมพลาสติกเนี่ยถึง4ใบ ในบริษัทเดียวกันนะคะดิฉันมันมีคำถามว่าเพื่ออะไรนะคะอันต่อมาคือเราก็ได้คำตอบมาประมาณหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะตามพรบโรงงานฉบับปี62เนี่ยค่ะใบอนุญาตนะคะสามารถให้เช่าได้ เช่าซื้อได้ มีความเป็นไปได้ไหมคะที่เขาจะมีใบอนุญาตไว้เพื่อที่จะให้บุคคลอื่นนะคะหรือทุนจีนที่จะเข้ามาอีกอะค่ะมาเช่าใบอนุญาตนี้เพื่อจะประกอบการก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นนะคะ
ใบอนุญาตมีราคา ใบอนุญาตพวกนี้หลักล้านนะครับ เพราะฉะนั้นการขอเนี่ย ต้องจ่าย และประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องส่วย เพราะฉะนั้น หน่วยงานราชการหรือบุคคลที่รับราชการอยากจะเติบโตก็ต้องเก็บส่วย ไม่ว่าจะเป็นใบขออนุญาตหรือว่าใบขนส่งมีราคาหมดเลยครับ หนึ่งก็คือขอไว้เพื่อขายต่อ สองก็คือ ขอไว้เพื่อ ฟอกเงิน ทุนจีนเทาพวกนี้ มี สัญญาณมาว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาทำ แบบนี้จริง
หมู่9เกาะขนุนนะคะในหมู่9เกาะขนุนนะคะมี1บริษัท ที่มีใบอนุญาต105นะคะ7ใบ แล้วก็ใบอนุญาต106นะคะรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่ะ9ใบ ประเด็นของเขาคือบริษัทเดียวกันแต่ทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้นพอภายหลังเรามาทราบภายหลังค่ะว่าเขามา ถ่ายโอนนะคะโอนให้กับเอกชนเจ้าอื่นที่มาเทคโอเวอร์ ก็คือว่า โอนเป็นแบบแพ็คคู่นะคะคือใบหนึ่งคัดแยกอีกใบหนึ่งรีไซเคิลอีเวสคู่กันไปให้กับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเราเลยสามารถที่จะบอกได้ว่า มันคือธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่งเราใช้คำว่าธุรกิจการจัดสรรนะคะเพื่อการรีไซเคิล
ขณะเดียวกัน ทีมข่าวทำการตรวจสอบใบอนุญาตประกอบกิจการพบว่า โรงงานทั้ง 3 บริษัทนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการผลิต ซึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่ลงนามอนุมัติ
ค่ะถ้าในกรณีที่เป็น โรงงานลำดับ 101 105 106 หรือที่เราเรียกว่ารีไซเคิลนะคะจะต้องทำประชาคมด้วยนอกเหนือจากการปิดประกาศรับฟังความเห็นของกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วค่ะ ที่ผ่านมามีแค่เฉพาะใบ 105 1 ใบนะคะ ซึ่งก็ขอมาหลายปีแล้วก็ได้ผ่านมาแล้วจนได้รับอนุญาตมาค่ะ แต่ว่าทั้งทุกใบนะคะ 7 ใบเนี้ยยังไม่ได้รับการประกอบการแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเนี่ยยังโรงงานยังไม่มีสิทธิ์ทำงานแต่อย่างใดค่ะ
เห็นได้ชัดว่าสุดท้ายแล้วบริษัทที่ทำไม่ใช่บริษัทไทยแต่เป็นบริษัทจีน จีนทั้งนั้นเลยแล้วเขารู้จักกันหมด แล้วก็มีกระบวนการ supply chain ก็คือบริษัทกอไก่เป็นห่วงโซ่อุปทานให้ขอไข่ให้คอควายพูดง่ายๆว่ามีการรีไซเคิลกันไปกันมาเนี่ย ถัดไปอีก หลายบริษัทเป็นการเช่าช่วงมา เช่นบริษัทกอไก่เนี่ยเคยทำอยู่ต่อมาเมื่อเจอเข้าไปจับเนาะอาจจะมีการไปปิดไป เขาเรียกอะไรไปออกใบเตือนไปอะไรเงี้ยเขาก็หนีไปทำที่อื่นแต่เขาไม่ได้ ขนย้ายเครื่องจักรไปทั้งหมดเขามีการให้เช่าช่วงให้บริษัทขอไข่มาเช่าบริษัทขอไข่ก็มาเช่า บางทีก็มีใบอนุญาตบางทีก็ไม่มีใบอนุญาต
แต่ความเป็นจริง โรงงานได้ฝ่าฝืนทำการผลิต มีการหลอมกากอุตสาหกรรม คัดแยก ชะล้างขยะอิเล็กทรอนิกส์ ปล่อยน้ำเสียปนเปื้อนโลหะหนักสู่น้ำและที่ดินข้างเคียง จนเกิดผลกระทบชัดเจนในปี 2565
เนี่ยเราเห็นว่าตัววัตถุที่เอาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่วัตถุตามธรรมชาติ มั่นใจว่าเป็นกากอุตสาหกรรมที่อยู่ข้างล่างและจริงๆแล้วเราเดินเข้าไปแล้ว จากหลุมลึกขนาด10 เมตรเนี่ยมันกลายเป็นภูเขานะครับ ภูเขาเนี่ยสูงเท่าที่ผมเดินขึ้นไปเนี่ยสูงไม่ต่ำกว่า 20 เมตร แล้วเต็มไปด้วยสแลกเนื้อที่น่าจะประมาณ100 ไร่แล้วถัดมาอีกแปลงนึงเนี่ยแปลงนี้จะเป็นพื้นราบแล้วก็เป็นลักษณะเป็นทุ่งนา ด้านบนเนี่ยเป็นต้นน้ำก็เป็นภูเขาเขาเขียวเนี่ยน้ำไหลมาถึงแปลงนี้แปลงนี้ยังไม่ได้เป็นสภาพของ การ เปิดบ่อเพื่อทำหน้าดินแต่ว่าก็เป็นพื้นที่ต่ำ เราเห็นการปูสแลก ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้าไล่จากภาพ Google Earth แต่ละปีแต่ละปีเนี่ย เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยการ ถมด้วยวัตถุที่ไม่ใช่วัตถุตามธรรมชาติ และก็กลายเป็นพื้นที่โรงงาน
ขณะเดียวกันทีมข่าวตั้งข้อสังเกตถึงขยะอุตสาหกรรมที่พบในโรงงานทั้ง 3 บริษัท นั้นมาจากแหล่งใด โดยเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะพบตัวอักษรจีนในหลายจุด และยังพบขยะประเภทโลหะอีกจำนวนมาก ทั้งที่ใบขออนุญาตนั้นเกี่ยวข้องกับพลาสติก นี่คือภาพและคลิปของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ สามารถบันทึกภาพรถตู้คอนเทนเนอร์ขนวัตถุบางอย่างเข้ามาในพื้นที่ของโรงงาน ทั้งที่มีคำสั่งให้ปิดและปรับปรุง
ท่าเรือแหลมบางใช่ไหมครับ อืม แสดงว่าเป็นของนำเข้ามาเนาะ ใช่โอเคครับ
ที่มาด้วยกันนี่นำเข้าทั้งหมด
ใช่ครับนำเข้าทั้งหมดทั้งชุดเลยใช่ไหมใช่ครับ
นำเข้าเหรอครับ
นำเข้ามาทั้งหมด
นำเข้ามาจากไหนครับ อันนี้ไม่ทราบต้องดูจากที่ตู้ใช่ไหมเดี๋ยวขอ ไปถ่ายตู้ได้เลยครับ
ได้เลย เดี๋ยวขอตรวจสอบดูหน่อยเนาะครับผมโอเคครับพี่ ขออนุญาตนะครับพี่
ครับครับครับ
<laughs>
ขออนุญาตครับ
เป็นสินค้านำเข้านะครับมาจากท่าเรือแหลมฉบังนะฮะ
ทีมข่าวได้เอกสารข้อมูลการนำเข้าสินค้าของบริษัทอี้ฟงและชุนฟุงฮงซึ่งพบว่ามีการนำสินค้านำเข้ามาตั้งแต่ปี 2561 ปี 2563 พบว่าบริษัทอี้ฟงนำเข้าเศษโลหะเก่าเข้ามาจำนวนมากกว่า 4 ล้านกิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีเศษอลูมิเนียมมอเตอร์เก่าด้วย และปี 2564 มีการนำเศษโลหะเก่า 5 ล้านกิโลกรัม พร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ทำเตาหลอมและสายไฟเก่าเป็นต้น จะเห็นได้ว่า 2 บริษัทนำเข้าขยะประเภทกากอุตสาหกรรมเข้ามา แต่ใบประกอบอนุญาตทำโม่บดย่อยพลาสติก ทีมข่าวทำหนังสือขอรายละเอียดการนำเข้าสินค้ากับกรมศุลกากร ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ข้อมูลแต่อย่างใดเช่นกัน
ในประเทศจีนเนี่ยเขาไม่โอเคเลยนะคะ เพราะว่าตอนเคยจำได้ไหมคะปี 61 60 นะคะที่ประเทศจีนมีฝุ่น PM 2.5 จนปักกิ่งแบบมองไม่เห็นน่ะ แต่ตอนนี้ค่ะกลุ่มนั้นมาอยู่ที่บ้านเราโรงหลอมพวกนั้นแล้วเวลาโรงหลอมพวกนี้ค่ะถูกย้ายมาในเขต EEC อะค่ะ ในพื้นที่ EEC อะค่ะเขาเอาเครื่องจักรและโรงงานเก่าในประเทศเขามานะคะเขาไม่ได้มาใช้เทคโนโลยีใหม่ในประเทศไทยหรือว่าสร้างเทคโนโลยีใหม่เพื่อความปลอดภัยของคนไทยเขาเอาเครื่องจักรเก่าเข้ามา เราจะพบในหลายพื้นที่มากนะคะเครื่องจักรแบบโอ้โหเก่ามาก มันไม่คุ้มค่าค่ะกับชีวิตคนไทยอ่ะแล้วกับพื้นที่เกษตรที่ต้องสูญเสียไป
คือประเทศจีนเนี่ยนะเขามีกากอุตสาหกรรมเยอะใช่ไหมแล้วก็ถ้ากำจัดในประเทศเนี่ยมันแพงมาก นะมันแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีดีที่สุดคือว่า เอามาแล้วก็จีนเขามีกฎหมายเข้มงวดเนี่ยคุณจะต้องตั้งมีเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะแล้วก็ตั้งอยู่ในพื้นที่สีม่วงที่เขตที่เขากำหนดไม่ใช่ไปตั้งตรงไหนก็ได้ แล้วโรงงานมันตั้งง่ายๆไม่ได้จะต้องมีคนมาตรวจสอบค่อนข้างมากนะตั้งแต่มณฑลรัฐและรัฐบาลกลางเขาก็ถือว่าเป็นของเสี่ยงอันตรายเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือว่าเอากากออกมาแล้วมาตั้งที่ประเทศไทยเนี่ย หรือประเทศอื่นที่มีกฎหมายที่อ่อนแอใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็มันสามารถตั้งได้ง่ายๆประกอบง่ายๆเลิกก็ง่าย นะครับวันไหนไม่ทำก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ไป นะครับ จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้เข้ามาโดยส่วนตัวจริงๆเขามันมีนอมินีเป็นคนไทย อยู่ตรงนี้ด้วยคือปกติเนี่ยนะคือเขาจะมีนายหน้ามาก็คือว่าแต่งตั้งบริษัทคนไทยเนี่ยที่เป็นคนไทยไปตั้งขออนุญาตตั้งโรงงานซื้อที่ดินตั้งโรงงานทำทุกอย่างขออบตขอท้องถิ่นทั้งหมด เดี๋ยวจีนเข้ามาทีเดียว เข้ามาสวมอีกทีหนึ่งใช่ไหมเป็นของคนไทยก่อนแล้วเข้ามาสวมทีหลังส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
เมื่อเทียบกับความคุ้มทุน การตั้งโรงงานรีไซเคิลขยะในไทย มีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการตั้งบริษัทในจีนกว่า 5 เท่า อีกทั้งกฎหมายจีนมีความเข้มงวดสูง ขณะที่กฎหมายไทยมีช่องว่างเอื้อให้ทำธุรกิจนี้ จากข้อมูลคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมพบว่า มีโรงงานรีไซเคิลขยะทุนจีนประมาณ 2,500 แห่ง กระจายตั้งอยู่ในจังหวัดต่างๆ เช่น ชลบุรี ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา เป็นต้น
คือต้นทุนมันแพงตรงที่ตั้งสถานที่กำจัดกากอุตสาหกรรมซึ่งจะตั้งในชุมชนไม่ได้เลยจะต้องตั้งในที่รัฐกำหนดไว้เท่านั้นก็คือในพื้นที่ที่กำหนดว่าที่กำจัดกากไม่ใช่อุตสาหกรรมนะซึ่งตรงนี้มันราคาแพงมากแล้วคนลงทุนต้องมีเงินมหาศาลนะมีเงินมหาศาลแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่ได้เพราะอะไรเพราะเอากากจากต่างประเทศจีนเป็นถังขยะโลกใช่ไหมเมื่อก่อนใช่ไหมรับกากจากยุโรปอเมริกาทั้งหลายเข้ามากำจัดใช่ไหมเขาก็งั้นมีทั้งกากในประเทศมีทั้งกากต่างประเทศเข้ามาเอามารีไซเคิลได้สินค้าใหม่เนี่ยอย่างนี้คุ้มทุน ใช่ไหมแต่ต่อมาเนี่ยก็บอกไม่ได้แล้วห้ามเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้ามเอากากจากต่างประเทศเข้ามาคุณต้องทำเฉพาะกากของตัวเองนะซึ่งมันก็ไม่คุ้มนะมันน้อยนะมันน้อยนะ
หมายทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้บอกว่าต้องมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ชัดเจนก่อนนะครับถึงจะลงโทษได้นะครับเช่นสมมติมีของเสียเนี่ยมันตรงกับรายการที่ปรากฏในบัญชีท้ายประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมว่าได้ ชนิดของเสียอันตรายหรือเปล่าถ้าไม่อยู่เนี่ยก็ยังไม่จัดว่าเป็นของเสียอันตรายของเสียอันตรายมีประมาณสัก20ประเภทอย่างเงี้ยแต่ประเทศจีนตอนนี้เขาถือว่าถ้าอะไรที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ต่อสัตว์ต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอันตรายหมดแต่ประเทศไทยยังคงไว้ว่ามีแค่20รายการเนาะ ถัดจากนั้นก็คือแหล่งกำเนิดมาจากไหนต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่า point source คือแหล่งกำเนิดจากไหนถ้าพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยก็จับใครไม่ได้แม้ว่าจะอยู่ข้างโรงงานแต่ตอบไม่ได้ว่ามาจากโรงงานหรือเปล่าอันนี้ก็ยังลงโทษไม่ได้แล้วก็อายุความครับสมมุติว่าเจอแล้วมันเป็นกากอันตรายนะครับก็พรบวัตถุอันตรายเนี่ยก็ท่านอธิพูดไว้ว่าจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทพอไปคุยไปคุยมาบางเจ้าก็ปรับเหลือ 70,000 บาทบางเจ้าก็ปรับเหลือ 40,000 บาทพวกนี้มันก็เป็นค่าปรับที่ถูกมากฉะนั้นทุนต่างชาติประเภทนี้โดยเฉพาะทุนจีนเนี่ยเขามองโอ้ยเมื่อเทียบกับเงินหยวนแล้วมันต่ำมากฉันก็ไม่กลัวฉันก็กล้าเปิดกล้าทำ
วิทมนต์ เรืองสันเทียถ่ายภาพ พรทิพย์ม่วงใหญ่ Workpoint News รายงาน